สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า วันนี้ก็ บรรยากาศสดใสนะครับ บรรยากาศสดชื่น พี่น้องเห็นไหมครับ อ่า ส่องไปนอก คอกควายก็ นั่งผมนั่งเล่นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ อยู่ในคอกควายนี่ตั้งแต่หกโมงเช้า เอ่อ ได้บรรยากาศ วันนี้ก็มี เรื่องมานำเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี คนเลี้ยง วัวควายนะครับ เลี้ยงสัตว์ทุกท่านใน ชาวปศุสัตว์บ้านเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การกู้หนี้ยืมสินมาเลี้ยงสัตว์นะครับ การกู้หนี้ยืมสินมาเลี้ยงสัตว์ ถ้าเรา พื้นฐานเราไม่แน่นพอ ก็ไม่สนับสนุนแล้วก็ นะครับ ไม่สนับสนุน เพราะว่ามันจะลังแต่จะเป็นพาให้เรามีความทุกข์นะครับ พาพาให้เราทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจ นะฮะ มี พอดีเพิ่งได้รับข่าวนะครับ จากกลุ่มวัวนะครับ จากกลุ่มวัว จากกลุ่ม ผู้บริหารระดับสูงของโครงการวัวต่างๆนะครับ ก็ข่าวเกี่ยวกับ วัวบุรพานะครับ พี่น้องคงจะคุ้นๆชื่อกันใช่ไหมครับ วัวบุรพา ใครใครรู้จักบ้างบ้างไหมครับ คาดว่าพี่น้องคงจะรู้จัก ถ้าไม่รู้จักก็เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะครับ อ่า วัวบุรพาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อย หกสิบ หกสิบนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มันเป็นโครงการระยะยาวนะครับ ระยะยาว นะฮะ มันมีเรื่องเล่า นะ เดี๋ยวผมค่อยสรุปให้พี่น้องฟัง อ่า เมื่อวันที่สองมีนาเนี่ยครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินทางไปตรวจสอบ ข้อเท็จจริงจากข้อร้องเรียนของสหกรณ์โคบาลบุรพาจังหวัดสระแก้ว ที่ไม่สามารถจะส่งคืนเงินโครงการตามสัญญาได้ หลังจากสิ้นสุดโครงการกำลังถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและทางอาญารวมถึงเกษตรกรที่เป็นสมาชิกด้วย นี่ครับสหกรณ์นะครับสหกรณ์นะโดนฟ้องนะครับ โดนฟ้องสหกรณ์โคบาลบุรพา <coughs> ปีนั้นมีโครงการใหญ่นะครับโครงการใหญ่ ผลของการพบเกษตรกรวันนี้โครงการวัวบุรพา นะครับ โครงการโคบาลบูรพา ระยะโครงการห้าปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบไอปีสองพันห้าร้อยหกสิบถึง หกสิบห้านะครับเกษตรกรร่วมโครงการสามอำเภอ อันนี้ในจังหวัดสระแก้วเนาะแต่เอามาเล่าให้พี่น้องฟัง จำนวน ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ราย นะครับได้รับวัวรายละ ห้าแม่ รายละห้าแม่ พร้อมด้วยเงินกู้รายละ ห้าหมื่น บาท อ่าคือ มี ได้วัวห้าแม่ เงินกู้ห้าหมื่น นะครับ เงินกู้นี้ก็คงจะเอาไปทำเกี่ยวกับโรงเรือนเอาไปทำทุนสำรองเกี่ยวกับการดูแลอะไรตรงนี้นะฮะ อ่าส่วนวัวห้าตัวนั้น ไม่แน่ใจว่ามูลค่าเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือเป็นหนี้แหละนะ เขาจัดสรรหาวัวมาให้เรียบร้อยพี่น้องครับ เอ่อทางสหกรณ์จัดหาวัวมาให้เรียบร้อยเจ้าของโครงการนั่นแหละคนที่เขียนโครงการนั่นแหละจัดหาวัวมาให้เรียบร้อย แล้วก็ให้เงินมาด้วยนะสามารถแบ่งเกษตรกรออก คือสรุปแล้วเมื่อไปตรวจสอบก็สามารถแบ่งเกษตรกรออกมาได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มที่หนึ่งประสบความสำเร็จพี่น้องทราบไหมครับว่าเกษตรกร ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า คนเนี่ย ประสบความสำเร็จกี่คนครับ หกสิบสาม คนครับพี่น้องตบมือให้หน่อยเย้ คน ห้าพัน กว่าคนประสบความสำเร็จหกสิบสามคน เหลือเชื่อนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วก็เกษตรกรที่ชำระเงินคืนได้บ้างยังไม่ครบ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า รายคิดเป็นร้อยละสามสิบห้า ก็ยังดียังยังชำระกันมาบ้างนะครับเป็นบางส่วน เงื่อนไขก็คือดอกถูกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นหนี้กันคนละแสนสองแสนก็ว่ากันไป ก็ จะกลุ่มที่สามเกษตรกรที่ไม่ชำระเงินคืนเลยแม้แต่บาทเดียว คือพูดง่ายๆว่าล้มเหลวนะครับ สามพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย คิดเป็นร้อยละหกสิบสาม สรุปแล้วโครงการนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เป็นไงครับพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ นี่แหละครับการที่เป็นหนี้เขา นะครับเป็นหนี้ซื้อสัตว์เลี้ยงมาแม้กระทั่งดอกถูกหรือ ไม่มีดอกเลยก็ช่าง ก็ยังไม่สามารถจะคืนเงินเขาได้เพราะว่าตัวเองไม่มีฐานอะไรเลย นะครับไม่มีฐานอะไรเลยก็คืออยู่ๆก็ไปเอาวัวมาเลี้ยง ความรู้ไม่มี นะครับความรู้ไม่มี เอ่อ จะหวังพึ่งแต่คงหวังพึ่งแต่ภาครัฐอย่างเดียว วัวเจ็บป่วยล้มตายก็ไม่สามารถจะดูแลทรัพย์สินได้ บางคนก็ไปเอามาขายเอามาเสร็จก็ขายเลย ไม่ต้องบริหารจัดการสะดวกง่ายดี ก็คิดว่าได้เงินสดมาห้าหมื่นแล้วก็ขายวัวได้เงินอีกจำนวนหนึ่งก็เอาไปทำกิจธุรกิจอย่างอื่น เอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือได้เอาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้ แล้วก็ด้วยความคิดที่ว่า จะ หาเงินตรงอื่นมาใช้หนี้เขาหรือบางคนก็ช่างแม่งเหอะไม่ต้องใช้หรอก เดี๋ยวให้มันฟ้องก็ผ่อนจ่ายเอาโดยความเป็นคนหัวหมอ นะครับไม่ได้มีเราคนเดียวคนต้องห้าหกพันคน แล้วก็คิดแบบนั้นกันบางคนก็หนีเข้าหาย ลุบตุบบงไปเลยหายเข้าไอ้กรุงเทพกรุงเทพไปเลยไปอยู่ไปทำงานรับจ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือขายทิ้งหมดเลย นะไอคนที่สู้อยู่ สองพัน กว่าคนนี้ก็คือนักสู้วัวกระทิง แต่ขาดองค์ความรู้หลายๆอย่าง แต่ก็ยังพอสู้ได้กระท่อนกระแท่นหนีไม่ออกนะหนีไม่ออกก็อยู่บ้านเลี้ยงวัวไปปรากฏว่า มาเจอโรคโควิดมาเจอเศรษฐกิจไม่ดีวัวก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นเอามาไม่ได้สเปคบ้างเล็กไปบ้าง ไม่มีลูกบ้างไม่สามารถตั้งห้าปีไม่มีลูกเลยก็มีบางตัว ปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับปัญหาเยอะแยะมากมายประดังประเดมา จนในที่สุด เนี่ยครับโครงการนี้ก็เลยล้มเหลวแล้วก็ต้องมานั่งฟ้องร้องกันมานั่งเป็นคดีความกันมันสนุกตรงไหนครับ มันไม่สนุกนะครับพอเป็นเกณฑ์พอเป็นคดีความเรื่องหนี้สินมันก็จะโดนดิสเครดิตหมดเป็น เอ็ม พี แอล หมดนะครับเป็นเครดิตบูโรติดบูโรหมด อย่างนี้มันทำไปมันก็ทำลายตัวเอง นะสาเหตุที่มาพูดวันนี้ก็อยากจะเตือนพี่น้องมือใหม่ที่คิดอยากจะเลี้ยงสัตว์คิดอยากจะทำอาชีพ ถ้าคิดจะกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จากปากซันดาฟาร์มณวันนี้เลยว่าไม่เห็นด้วย ด้วยเป็นอย่างยิ่งครับไม่เห็นด้วยประการทั้งปวง การกู้หนี้ยืมสินมาทำอาชีพปศุสัตว์มันเป็นอาชีพที่ต้องการระยะเวลาครับ มันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่ามันจะมาเลี้ยงปุ๊บมันจะได้เงินเลยไม่ใช่ครับ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆสามปีห้าปี ถ้าเลี้ยงเป็นนะถ้าเลี้ยงไม่เป็นเลิกคุยเลยถ้าเลี้ยงไม่เป็นดูแลไม่เป็นมีแต่รายจ่าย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  ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแต่รายจ่ายเพราะหนึ่งตัวเองขี้เกียจตัวเองจัดการไม่เป็นบริหารจัดการไม่เป็นก็ไปซื้อมาร้อยเปอร์เซ็นต์พอซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงครับพี่น้อง ซื้อเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อให้กินร้อยเปอร์เซ็นต์ขาดทุนดิครับเพราะวัวแต่ละวันก็ราคาลงทุกวัน พอขาดทุนขาดทุนหมดแรงหมดกำลังใจทำไม่อยากเลี้ยงนะครับ <coughs> ไม่อยากเลี้ยง ขายแม่งทิ้งไปเถอะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำกินเหล้าเมายาไปเล่นพนันไปใช้ในสิ่งที่ผิดผิดทางผิดนะครับก็หมดเงินไปพอหมดเงินแล้วทำยังไงต่อครับ หนีครับหนีหนี้เพราะอยู่ในหมู่บ้านกรรมการกลุ่มก็บน สมาชิกกลุ่มก็ นินทาว่าร้ายก็อยู่ไม่ได้ก็หนีเข้ากรุงเทพ หนีเข้าไปก็ไปประสบโชคชะตาที่ งานในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่หาง่ายบริษัทห้างร้านก็ปิดกันจำนวนทั้งประเทศก็หลักๆหลายๆพันแห่งก็ปิดตัวลง หางานก็ไม่ใช่ง่ายทีนี้เป็นไงครับ ติดหนี้เป็นคดีความ เครดิตก็เสีย นะขึ้นติดเครดิตบูโร เนี่ยครับด้วยความคิดง่ายคิดเร็วคิดอยากรวยแต่ทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับคนที่ฝากถึงพี่น้องมือใหม่ที่คิดอยากจะเลี้ยงสัตว์คิดอยากจะทำอาชีพปศุสัตว์ พี่น้องควรมีศึกษาดีๆควรมีเวลาศึกษาดีๆให้มั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ แต่ แต่นะครับกู้หนี้ยืมสินมาเลี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยแม้แต่ แม้แต่นิดเดียวเลยครับซันดาฟาร์มไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนนะครับแต่ถ้า พี่น้องมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมีฝูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มปริมาณอยากจะขยายกิจการกู้เข้ามายืมเข้ามาเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนอ่าจากสิบตัวเป็นสิบห้าตัวไปกู้เข้ามาห้าตัวมาซื้อห้าตัวอย่างนี้ อย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ปลอดภัยเพราะเรามีพื้นฐาน เรามี โรงเรือน คือพูดง่ายๆว่าเรามีภูมิคุ้มกันอย่างดีอยู่แล้วเราไม่พลาดแล้วแหละนะอ่า ได้อย่างนี้ไม่ว่ากัน แต่สำหรับคนที่กู้มาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่เคยทำอะไรเลยไม่รู้จักเลยว่าควายคืออะไร อ่าไม่รู้จักเลยว่าวัวคืออะไรวัวก็คือวัว ควายก็คือควาย อาชีพปศุสัตว์ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดผมจะบอกให้เลยครับ คนทำอาชีพปศุสัตว์ไม่ใช่สำเร็จหมดทุกคน เนี่ยพี่น้องเห็นไหม คนห้าพันสามร้อยกว่าคนสำเร็จแค่ หกสิบสามคนเองครับที่สามารถใช้หนี้เขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สองพัน กว่าคน ยังไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝันได้ใช้หนี้ไปบางส่วนนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังดีแหล่งเงินกู้แหล่งเงินกู้นี่พอให้เขาได้เงินสักส่วนหนึ่งเขาก็ถือว่า บัญชีมีความเคลื่อนไหวเขาก็ไม่ตกอกตกใจแต่ สามพัน กว่าคน สามพันสี่ร้อย คนนั้นสิครับ มันเป็นหนี้ศูนย์ มันเป็นหนี้เสียที่ไม่สามารถจะยึดอะไรได้เลยเพราะว่ามันเป็นการค้ำประกันกันในกลุ่ม วัวก็ไม่เหลือสักตัวหนึ่งแล้ว ผมเชื่อได้เลยครับระยะเวลาห้าปีสำหรับคน สามพัน กว่าคน ไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว นะผมกล้ายืนยันได้เลยว่าไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวพอไปทวงถามก็บอกว่างัวพี่งัวน้องงัวพ่องัวแม่ไม่ใช่วัวผม ผมพร้อมที่จะติดคุก แล้วคดีแพ่งพวกนี้มันไม่ติดคุกก็ฟ้องล้มละลาย ยึดทรัพย์ก็ไม่มีอะไรไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดโอ้ ปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้คิดครับเล่าให้ฟังฝากให้คิดสาระดีๆจากคนเคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนเป็นเวลายี่สิบกว่าปีและทุกวันนี้ก็ยังนั่งอยู่กับสัตว์เลี้ยงทุกวันทุกคืนทุกเดือนทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้อง ก่อนที่จะคิดก่อนที่จะลงมือก่อนที่จะกู้หนี้ยืมสินมา ทำปศุสัตว์นะครับอย่างวันก่อนก็ได้ยินเรื่อง อ่ากู้เงินมาเลี้ยงไก่ไข่ สองพัน กว่าตัวนะกู้เงินมาห้าหกแสนบาทนะแล้วเขาก็มาร้องเรียนว่าไก่เสียงดังเหม็นขี้ไก่เขาให้ย้าย นะครับนี่ก็วุ่นวายหมดเลยนะครับพี่น้องคิดดูเอาเองนะการเป็นหนี้เป็นสินมาทำปศุสัตว์ผมว่า มันเป็นเรื่องที่ หนักหนาสาหัสนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ